วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป อีกทั้งได้นำความความเสื่อมความชรา มาสู่ตัวเรา ทั้งขณะหลับและตื่น พร้อมกับบั่นทอนความแข็งแรงจากเราไป เหมือนกับสนิมที่ค่อยๆกัดกินเหล็ก ทีละเล็กทีละน้อย ทำให้เหล็กผุกร่อนเปราะบางไปในที่สุด เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกไม่นานเท่าไหร่ จึงควรใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี ให้ได้มากที่สุด โดยสมมติว่า หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา เราจะเตรียมตัวเดินทางไปสู่ปรโลกอย่างไร ให้เราหมั่นคิดว่า วันพรุ่งนี้ จะมีสำหรับเราหรือไม่ก็ไม่รู้ จะทำให้เราไม่ประมาทในการทำความดี หมั่นทำกายวาจาและใจของเราให้ผ่องใสอยู่เสมอ ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เมื่อกายวาจาใจของเราผ่องใสเต็มที่แล้ว เราก็จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน แม้ถึงคราวจะหลับตาลาโลก เราก็จะจากโลกนี้ไปอย่างปลอดภัย และมีชัยชนะกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในปิยสูตรความว่า ถ้าบุคคลพึงรู้ว่าตนเป็นที่รัก ไม่พึงทำบาปอกุศล เพราะว่าความสุขนั้น บุคคลผู้มักทำชั่วจะไม่ได้โดยง่าย เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำ ก็ต้องละทิ้งภพมนุษย์ไป ก็อะไรล่ะเป็นสมบัติของเขา แล้วก็จะนำเอาอะไรไปได้ อันหนึ่ง อะไรล่ะจะติดตามเขาไปประดุจเงาติดตามตัวไปฉะนั้น ผู้ที่เกิดมาแล้วจะต้องตายในโลกนี้ ทำกรรมอันใดไว้คือบุญและบาปสองประการ บุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขา ทั้งเขาจะพาบุญและบาปนั้นไปสู่ปรโลกได้ อันหนึ่งบุญและบาปนั้น ย่อมเป็นของติดตามเขาไป ประดุจเงาติดตามตัวไปฉะนั้น เพราะฉะนั้น บุคคลพึงทำกรรมดีสะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลก เพราะว่าบุญเป็นที่พึ่งสัตว์ทั้งหลายในปรโลก ชีวิตของเรานั้นสั้นนัก วันคืนล่วงไปล่วงไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเคลื่อนไปเป็นปี กาลเวลาได้กลืนกินอายุของเรา ให้เหลือน้อยลงไปทุกที ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาของชีวิตเรานั้นน่ะสั้นนัก จะไม่ทันจะทำอะไรก็หมดเวลาเสร็จแล้ว บางคนหมดเวลาในปฐมวัยบ้าง มัชฌิมบ้าง นอกนั้นก็ต้องตายในปัจฉิมวัยบ้าง ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย ยกเว้นบุญและบาปที่เราได้ทำเอาไว้ คนโบราณถึงได้กล่าวเป็นข้อคิด ในการเดินทางไปสู่ปรโลกเอาไว้ว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป หมายความว่าสังขารร่างกายของเรานี้ แยกออกเป็นสองส่วน คือส่วนของร่างกายและจิตใจ ส่วนที่เป็นกายท่านใช้คำว่าสี่คนหาม หมายถึงสังขารร่างกายของเรานี้ ประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุดินน้ำ ธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินมีลักษณะแข็งแข็ง เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น ธาตุน้ำมีลักษณะเป็นของเหลวเอิบอาบไปมาได้ เช่นน้ำลายน้ำมูก น้ำตาน้ำหนองเลือดเป็นต้น ธาตุไฟมีลักษณะร้อน ช่วยเผาผลาญเช่นธาตุไฟ ช่วยทำความอบอุ่นให้กับร่างกาย ไฟที่ช่วยย่อยอาหารที่ดื่มกินเข้าไปเป็นต้น ส่วนธาตุลม มีลักษณะกระพือพัดไปมา เช่นลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ธาตุทั้งสี่ที่เรียกสี่คนหามนี้ มาตายแล้วก็เหมือนท่อนไม้ ไม่มีใครปรารถนาอยากนำไปเป็นเจ้าของ แม้ให้ฟรีๆก็ไม่มีใครเอา ทิ้งไว้นานก็มีกลิ่นเหม็นเป็นที่น่ารังเกียจ ต้องถูกนำไปฝังหรือเผาอย่างเดียว คำว่าสามคนแห่ ไปถึงสังขารร่างกายนี้ ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ มีลักษณะไม่เที่ยง แปรปรวนมาอยู่ตลอดเวลา เป็นทุกข์ เพราะว่าเป็นรังแห่งโรค สามารถ ป่วยเป็นโรคได้ ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า และเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ ยังไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คำว่าหนึ่งคนนั่งแคร่ หมายถึงใจของเรานั่นเอง ใจเพียงหนึ่งเดียวนี่แหละสำคัญนัก ที่ท่านสมมุติว่านั่งอยู่บนแคร่ อันมีธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม โอบอุ้มเอาไว้ เมื่อธาตุทั้งสี่แตกสลาย ใช้การไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ใจดวงนี้จะไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ ไปสุคติหรือทุคติ ก็ขึ้นอยู่กับสองคน จะพาเราไปเท่านั้น สองคนที่ว่านี้คือบุญและบาป ที่เราได้ทำเอาไว้นั่นเอง จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา ถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง เพราะสั่งสมบุญเอาไว้มาก บุญก็จะนำพาเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าหากทำบาปเอาไว้มาก บาปส่งผลก่อน จิตเตสังกิริเถ จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส บาปก็ฉุดใจดวงนี้ไปเกิดในอบาย ที่โลปกายของสัตว์นรกใหญ่โตเท่าภูเขาโลกา ต้องชดใช้วิบากกรรมในมหานรกเป็นเวลายาวนาน หลายหลายล้านปี นี่คือปริศนาธรรมที่เราควรนำมาคิด จะได้กำหนดเข็มทิศชีวิตได้ถูกต้อง ว่าจะลิขิตชีวิตไปในทิศทางใด เพราะเราคือผู้ออกแบบชีวิต ชีวิตหลังความตายจะไปสู่สุคติ หรือทุคติก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในปัจจุบันเป็นหลัก และอีกไม่นานปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีตของอนาคต อนาคตได้ถูกกำหนดเอาไว้ที่ปัจจุบัน ดังนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนดังเรื่องของพระสุจินติตะเถระ ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ พระสุจินติตะเถระ เคยสร้างบารมีผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ ชีวิตของท่านก็มีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนปุถุชนทั่วไป คือ ภพชาติไหนประมาท ก็ไปเกิดในอบาย ถ้าชาติไหนไม่ประมาทก็ได้ไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ พอถึงยุคของพระอัตถทัสสีพุทธเจ้า บาปอกุศลที่เคยทำไว้ ทำให้ท่านนำไปเกิดในตระกูลพราหมณ์ บริเวณเชิงป่าหิมพานต์ ต้องมีอาชีพล่าเนื้อสัตว์ขาย ทั้งชีวิตจึงต้องเวียนวนอยู่กับการทำปาณาติบาต บังเอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งท่านได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาที่ป่าหิมพานต์ เห็นพุทธรัศมีที่สว่างไสวไปทั่วทั้งป่า จึงมาเกิดความเลื่อมใสในพุทธรัศมี เลยนำเนื้อล่ำที่มีรสอร่อย น้อมนำไปถวายแด่พระพุทธองค์ ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ทานอาหารกลางวันเลย เพราะออกจากป่าตั้งแต่เช้าตรู่ พรานสอนตัวเองได้ว่า ถ้าเราตระหนี่ หรือหวงแหนเอาไว้เพื่อกินเอง อาหารนี้ก็ประทังชีวิตไปได้เพียงวันเดียว แต่การถวายอาหารที่มีรสเลิศนี้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาหารนี้จะปรนเปรอเราให้พ้นจากทุกข์ภัยในอบาย เพราะตัวเราได้ทำปาณาติบาต สร้างบาปอกุศลเอาไว้ไม่น้อย ขอบุญนี้จงเป็นพลวะปัจจัย ให้เราพ้นจากอัตภาพของพรานล่าเนื้อด้วยเถิด ว่าแล้วก็น้อมนำเนื้อล่ำ ที่เพิ่งย่างมาร้อนๆเข้าไปถวายด้วยความเลื่อมใสอย่างท่วมท้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้ว เพื่อจะอนุเคราะห์นายพราน จึงทรงเสวยเนื้อนั้น ให้นายพรานได้ปลื้มปิติในทาน แล้วจึงค่อยเสด็จเหาะขึ้นสู่เวหาส กลับไปยังพระวิหารดังเดิม นายพรานได้เห็นปาฏิหาริย์ดังนั้น ก็ยิ่งเพิ่มพูนความเลื่อมใสหนักขึ้นไปอีก แม้จะเป็นการถวายทานเพียงครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นท่านก็ยังตามตรึกระลึกนึกถึงบุญได้ นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการเจริญพุทธานุสติ ใจของท่านยังเบิกบานผ่องใส เมื่อละจากอัตภาพนั้น ท่านได้ท่องเที่ยวไปในสุคติภพ เสวยสมบัติในสวรรค์หกชั้น ติดต่อกันเป็นเวลายาวนานตลอด หนึ่งพันห้าร้อย กัป ไม่เคยพลัดไปเกิดในอบายภูมิเลย ในกัปที่สามสิบแปดนับจากภัทรกัปนี้ ท่านได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดครั้ง มีพระนามว่าทีคายุ และในกัปที่ หกพัน นับจากภัทรกัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสองครั้ง พระนามว่าสรณะ ครั้นมาถึงยุคสมัยพุทธกาล ท่านได้เกิดเป็นบุตรคฤหบดีผู้มั่งคั่ง ในกรุงสาวัตถี และได้ออกบวชสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านใช้เวลาบำเพ็ญสมณธรรมไม่นานนัก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็ถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าการตัดสินใจในการทำความดีแม้เพียงครั้งเดียว มีผลต่อการเวียนว่ายแต่เกิดในสุคติภพ และในสังสารวัฏเป็นอย่างมาก การยอมอดอาหารหนึ่งมื้อ เพื่อแลกกับการได้บุญใหญ่ ถือเป็นการฉลาดอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการได้มีโอกาสถวายทานกับพระพุทธองค์ บุญนั้นจึงส่งผลยิ่งใหญ่ไพศาล สามารถปิดอบายไปสวรรค์ได้ เพราะการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ ปัจจุบันแม้เราจะไม่มีโอกาสทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นับว่ายังโชคดี ที่มีพระภิกษุสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกอยู่ เรามีโอกาสได้ถวายสังฆทานกับพระทีละกว่าหมื่นวัด และเคยถวายกว่าสามหมื่นวัดมาแล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่อสทิสทาน แต่ก็ใกล้เคียงทีเดียวนะจ๊ะ ดังนั้น ในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่บนแคร่ชีวิต ที่มีธาตุดินน้ำไฟลม ยังคงทำงานพอไหวอยู่นี้ ก็รีบสั่งสมบุญกุศล โดยการให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนากันให้เต็มที่ บุญจะได้นำพาชีวิตของเราไปสู่สุคติ ที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์